สวัสดี ญาติโยมทั้งหลาย มาถวายอาหารกันเขาเรียกว่า ถวายสุขภาพใจเอ้ยสุขภาพกาย สุขภาพกายภาษาอังกฤษก็ว่า physical health สุขภาพกาย ส่วนหลวงพ่อเนี่ยจะให้สุขภาพใจ เรียกว่าภาษาอังกฤษว่า mental health แล้วก็สุขภาพกายกับสุขภาพใจเนี่ย ต้อง balance กัน ถ้าเอาแต่สุขภาพกายอย่างเดียวสุขภาพใจไม่เอาก็เสียตาชั่ง ถ้าเอาแต่สุขภาพใจแต่ไม่เอาสุขภาพกายก็เสียตาชั่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้แสดงขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือกายกับใจ รูปังก็แปลว่า รูป แต่คนก็แปล เขาเรียกว่านอกบาลี รูปังก็แปลว่าปืน ที่จริงรูปังก็แปลว่ารูป แล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นใจ ทีนี้เมื่อสุขภาพทั้งสองอย่างนี้พร้อมบริบูรณ์ พร้อมแล้วที่ว่า เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเราที่เราเกิดขึ้นมาเป็นคนเนี่ย คือคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมี ความดีสองอย่างที่ติดตัวมาด้วย ทุกคนจะต้องมี คือมนุษย์เนี่ยมีของดีติดตัวมาคือข้อที่หนึ่ง ความดีเลิศความเป็นเลิศ ข้อที่สองความสามารถ สองอย่างนี้จะติดมาแต่ว่า เมื่อความดีทั้งสองอย่างติดตนตามตัวเรามาแล้ว เราได้พัฒนาของดีที่เราได้มานั้นไหม อยู่ที่นี่อยู่ปัญหาอยู่ที่เรา ถ้าเราสามารถ <coughs> ทำได้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ เขาก็สามารถที่จะพัฒนา ความดีสองอย่างนี้ให้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าความดีสองอย่างนี้มันจะไม่มีในจำพวกสัตว์ จะเป็นช้างม้างัวควาย จะเป็นสุนัขสุกรจะเป็นอะไรก็ตามถ้าที่ว่าสัตว์ ภาษาอังกฤษเขาว่า animal พวกสัตว์เนี่ย มันจะ ไถนาเอาไว้ไถนาไถมามาเป็นหมื่นเป็นพันปี แก้ผ้าแก้ผ้าเป็นหมื่นเป็นพันปี พูดไม่ได้เป็นหมื่นเป็นพันปีมันทำ คือยังไงเช่นทำความ ทำทั้งสองอย่างนี้ให้ เจริญไม่ได้ ไม่เหมือนกับมนุษย์มนุษย์ในแต่ก่อนก็ไม่นุ่งผ้านะ เหมือนกับงูกับควายเหมือนกัน แต่ว่ามนุษย์ได้พัฒนาแล้ว พัฒนาขึ้นมาจากไม่นุ่งผ้ามาเป็นแฟชั่นแล้ว แต่ก่อน เสื้อตัวหนึ่งราคาบาทเดียวสองไม่ถึงบาทเลย หลวงพ่อยังไปซื้อกางเกงเลยจำได้เลยว่าตัวละสิบสองตังค์ มาตั้งแต่สมัย สองพัน สี่ร้อยหกสิบห้า หกสิบหกอะไรก็แล้วแต่ ความพัฒนาของมนุษย์เนี่ยมันมีความสามารถ ทีนี้ทำไมมนุษย์จึงมีความสามารถแตกต่างกันก็เพราะว่า ความสามารถนี่มันจะมีอยู่ที่ ความตั้งใจจริง เพราะฉะนั้นจึงต้องแยก คนจำพวกนี้จะต้องเป็นผู้นำประเทศ คนจำพวกนี้จะต้องเป็นกรรมกร คนจำพวกนี้จะต้องเป็นผู้จัดการ คนจำพวกนี้จะเป็นเจ้าของห้างร้านบริษัท เขาแยกมาไว้เสร็จแล้วแต่ว่าเราจะเป็นอะไรนี่ อยู่ที่ความสามารถของบุคคล นี่ถ้าหากว่าคนเรานี่ ไม่พัฒนาแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนสัตว์ แม่น้ำลำคลองต่างๆที่ เราใช้กันอยู่เนี่ยเมื่อพันปีที่แล้วหรือห้าร้อยปีที่แล้วเนี่ย มันยังไม่มีเขื่อน มันเป็นแม่น้ำเฉยๆมันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันทำไร่ทำนาไปตามเรื่อง แต่พอเวลาเขา ใช้ไฮเทค หรือเรียกว่าเทคนิค ก็กลายเป็นเขื่อนเขื่อนมันก็กลายเป็นพลังงาน พอกลายเป็นพลังงานก็กลายเป็นไฟฟ้า พอกลายเป็นไฟฟ้าไฟฟ้าก็กลายไปเป็นแสงสว่างไปเป็นเอ็กซเรย์ ไปเป็นคอมพิวเตอร์ไปเป็น iPad iPhone ที่เราใช้กันอยู่นี่มันมาจากกระแสไฟ เพราะฉะนั้น ที่มนุษย์ทำขึ้นมาได้นี่เพราะเพราะความเป็นเป็นเลิศ เพราะความสามารถ ไม่ใช่ เป็นเลิศเฉยๆถ้าไม่มีความสามารถแล้วเป็นเลิศไม่ได้ แต่เพราะฉะนั้น ในฐานของจิตของคนเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงแบ่งแบ่งฐานเล็กฐานใหญ่ บางคนฐานใหญ่บางคนฐานเล็กอันนี้จะอันนี้จะแก้ไขยาก จะแก้ไขยากคนที่เป็นฐานใหญ่จะมาเป็นฐานเล็กก็ลำบาก เป็นฐานเล็กจะมาแก้เป็นเป็นฐานใหญ่ก็ลำบาก อันนี้มันเป็นฐานขึ้นมาเมื่อฐานแตกต่างกันแล้วนี่ ความประสงค์หรือความต้องการนี่มันก็แตกต่างกัน ฉันไปทำงานเป็นกรรมกรจะไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรได้เงินเดือนก็นอนกินไป ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่คนที่ต้องการเป็นผู้นำประเทศนี่ นับมาตั้งแต่ประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีเป็น อะไรก็แล้วแต่ อันฐานจิตก็ใหญ่มันใหญ่มาจากกำเนิดแล้ว แต่ก็มา มาซ่อมเอาหรือว่ามาพัฒนาเอา ไอ้การที่มาพัฒนาเอาเนี่ย มันเป็นเฉพาะ บุคคลผู้นั้นบุคคลผู้อื่นก็เป็นไม่ได้ <coughs> เพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อแนะนำสั่งสอน สมาธินี่จึงเป็นเรื่อง ถูกต้องที่สุดสำหรับชีวิต เพราะว่าสมาธินี่ เราก็ได้มาแต่กำเนิดเหมือนกัน เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสมาธิธรรมชาติ มันได้มาตรงไหนมันได้มาตรงที่ไปนอนหลับเมื่อเรานอนหลับแล้วมันก็เกิดสมาธิ เมื่อเกิดสมาธิมันก็เกิดสติเมื่อเกิดสติมันก็เกิดปัญญา มนุษย์เป็นอย่างนั้น เพราะว่า มีสมาธินอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นถ้าหากว่า คนนอนไม่หลับ มันก็แย่แล้วนอนไม่หลับมันก็แย่แล้วสมาธิแย่แล้ว นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับสติมันก็ชักจะฟั่นเฟือน ปัญญาก็เคยเฉียบแหลมก็หายไป อย่างนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ใน พุทธธรรมนูญ พุทธธรรมนูญมันมีอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่งสัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง ข้อที่สองคือกุศลสูปสัมปทา การทำบุญกุศลถึงพร้อม ทำความดี สัจจิตตปริโยทปนังข้อสุดท้ายก็ท่านทั้งหลายจงทำสมาธิ พระพุทธเจ้า เขียนไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีมา พุทธธรรมนูญไม่มีใครลบได้และก็ไม่มีใครเติมได้จนป่านนี้ เพราะอะไรเพราะมันเป็นของจริง ทำความชั่วจะไม่ให้มันดีได้ไง ทำความดีจะเป็นความชั่วไปก็ไม่ได้ เพชรมันก็ต้องเป็นเพชรก้อนหินมันก็ต้องเป็นก้อนหิน ทีนี้เพชรเนี่ยมันอยู่ใต้ดินคนไปขุดมันขึ้นมา ถ้าไม่มีใครไปขุดมันขึ้นมาเพชรมันก็อยู่ใต้ดินมันไม่ได้เป็นเป็นประโยชน์อะไร แต่มันเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อคนมีสติมีปัญญา เขารู้ด้วยว่าตรงนี้มันจะมีเพชร ตรงนี้มันจะมีรัตนชาติเป็นมรกตบ้างทับทิมบ้าง ไม่ใช่ไปขุดสเปสสปะ เขาต้องมีความรู้ มีความมีความรู้ สร้างความรู้ขึ้นก่อน แต่หลวงพ่อไปอยู่ที่แคนาดา แต่ก่อนที่หลวงพ่อไปเนี่ย ประมาณสักห้าสิบปีหรือหรืออะไรอย่างเงี้ย แคนาดายังไม่มีบ่อเพชร แต่เวลานี้มีแล้ว บ่อเพชรอยู่ที่เยโลไน เป็นเพชรที่ดีด้วย ทำไมเมื่อพันปีก่อนทำไมไม่ขุด ก็เพราะว่ายังโง่อยู่ เวลานี้เขาฉลาดแล้วเขาก็ขุดเอาเพชรเม็ดนั้นขึ้นมาได้ คนเราทุกคนนี่มีเพชรทุกคน ชั่วแต่ว่าเราจะขุดขึ้นมาใช้การหรือเปล่า เมื่อเราขุดขึ้นมาใช้การ เราก็ได้ของมีค่าประดับตัว เพชร มันไม่ใช่มีได้ทุกคนเนี่ย มันจะต้องมีบางคนที่ มีความสนใจแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ย่อลงมาแล้วมาหาสมาธิ ไม่ทำความชั่วประพฤติความดีแล้วก็ให้ทำสมาธิ ทำสมาธิสมาธิมันก็มีเยอะ ถูกบ้างผิดบ้างตามแต่อาจารย์บางคนก็ จำมาผิดผิดถูกถูก บางคนก็ จำได้ดีบางคนก็เข้าใจได้ดีบางท่าน บางท่านก็เข้าใจไม่ดีได้ไม่ดีก็คือ มิจฉาสมาธิไม่ดีแล้ว ต้องสัมมาสมาธิ ถ้าหากว่าเป็นมิจฉาสมาธิแล้วก็ พากันไปหลง แทนที่จะได้สติ ดันไป ได้อุปทาน เข้าใจว่าตัวสำเร็จชั้นนั้นชั้นนี้สารพัดไปเที่ยวอวดเขา นั่นแหละมันมันไม่ได้สำเร็จ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าจึงได้แสดงสัมมา สมาธิพอดีพอดี ทั้งหลายลองคิดดูก็แล้วกันว่าถ้าไม่พอดีเนี่ยมันจะไม่สำเร็จ อาหารเราใส่ตู้เย็นไว้ตั้งเยอะ เวลาเราจะรับประทานก็แค่ช้อนเดียว ถ้าหากว่าเกินนั้นมันเข้าไม่ได้ ใส่ช้อนเดียวแล้วก็ต้องใส่ปากด้วย มันถึงจะถูกใส่ปากแล้วเป็นไงอร่อย อร่อยแล้วเป็นยังไงมีชีวิต มีโปรตีนมีวิตามินมีร่างกายสมบูรณ์อย่างนี้ และทีนี้ถ้าหากว่าใส่ผิด หมายความว่าใส่ทางหูซะ ลองดูก็ได้ใส่ทางจมูกซะลองดูก็ได้ว่ามันจะอิ่มไหม ทำยังไงมันก็ไม่อิ่มเพราะมันผิดทาง แต่ถ้าถูกทางใส่ปากเป็นยังไงโอ้โหอร่อย นี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ปัญญาเนี่ย สติปัญญาเนี่ยสำคัญที่เราจะต้องรู้ แต่เมื่อ เรา จะจะจะรู้ได้จริงๆนี่มันต้องศึกษา ทีนี้การศึกษาเนี่ยมันก็ต้องไปฟัง ไม่ฟังก็ต้องเขียนแล้วเรียกว่าสุจิกุลิ สุแปลว่าฟังจิแปลว่าคิด ลิแปลว่าเขียน แล้วเราก็จะได้สติปัญญานั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นอย่างที่หลวงพ่อแสดงให้ฟังแล้วว่า พระ สารีบุตร ท่านก็มีปัญญามากเหมือนกัน ในพุทธศาสนาเนี่ย แต่พอเวลาที่ ไปฟังพระอัสสชิเทศนิดเดียวเท่านั้นโอ้ ปัญญาที่เรามีอยู่นั้นใช้ไม่ได้แล้ว เรียกว่า เราเพิ่งจะมีดวงตาเห็นธรรมเวลานี้เอง ฉันใดก็ฉันนั้นในการที่เราจะได้ดวงตาเห็นธรรมต้องทำสมาธิ หลวงพ่อไปสอนฝรั่งบอกว่า อยู่ทำสมาธิแล้วอยู่จะเอ่อ อาชีพเม่นอาชีพแปลว่าบรรลุ เอ่อบรรลุอะไรบรรลุดีไวไอ ธรรมจักษุ ได้ดวงตาเห็นธรรม ถ้าได้ดวงตาเห็นธรรมอะไรโอ้ แต่ก่อนชวนให้นั่งสมาธิหนี บอกว่าสมาธิบอกมาทำสมาธิกันไม่เอาหนีไม่ได้ แต่จะทน ทนเพื่อนชวนไม่ได้ เพื่อนก็ชวนเอาชวนเอาก็ชวนเอาพอมานั่งสมาธิแล้วดวงตาเห็นธรรม พอดวงตาเห็นธรรมแม่ถ้าไม่ได้เพื่อนเราเนี่ยเราแย่ เช่นเดียวกับ พ่อ ผัวแม่ผัวของนางวิสาขา ที่เขาแสดงไว้ ในบาลี เป็นมิจฉาทิฏฐิที่นอกพุทธศาสนา เคารพชีเปลือย พอนางวิสาขาเชิญนิมนต์พระพุทธเจ้ามา พระพุทธเจ้าจะ เทศให้ทำสมาธิ พอทำสมาธิแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรม พอได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วทีนี้ก็ โอ้โห ลูกสะใภ้เรานี่มันยอด เห็นความดีแล้วถ้าไม่ลูกสะใภ้คนนี้มาแล้วก็ ทั้งรูปสวยรวยทรัพย์ของนางวิสาขา ถ้าไม่ไม่ได้ลูกสะใภ้คนนี้มาไหนเลยเราจะได้ดวงตาเห็นธรรม เราได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะลูกสะใภ้คนนี้แท้ๆเพราะฉะนั้นตั้งเขาเป็นแม่เลย นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนางวิสาขาก็ได้เป็นแม่ของ พ่อผัวแม่ผัวนี่ ก็ไม่ใช่อื่นไกลก็คือการว่าสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาศาสนัง เมื่อพากันทำสมาธิแล้วนั่นคือการรักษาไว้ซึ่ง พระพุทธศาสนา รักษาพระพุทธศาสนาก็เหมือนเรารักษาเพชรนั่นแหละ เพชรมันมีค่าร้อยล้านหลายร้อยล้านมันสามารถที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวของเราได้อย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นธรรมะไม่ได้อยู่ที่อื่นไกลหรอกอยู่ที่ตัวของเรานี่แหละเขาเรียกว่ากายกับใจ สวัสดี